สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราคามันเนาะนะครับผมราคามันช่วงนี้นะครับกับปรับขึ้นต่อเนื่องครับพี่น้องนะครับผมอ่าหลายๆหม่องนะครับตามร้านย่อยทั่วไปก็ซื้อทะลุเกินสองบาทนะครับผมอ่าบางหม่องก็ยังไม่ได้ถึงสองบาทนะครับอันนี้เป็นภาพ อ่ารวมนะฮะซื้อแต่ขั้นต่ำ ที่คร่าวๆนี่กับบาท หกสิบเจ็ดสิบนะฮะที่ซื้อกันตามร้านย่อยทั่วไปนะครับแต่ว่าร้านย่อยมันร่วมนี่นะครับผมบางหม่องนะครับก็ซื้อเกินทะลุสองบาทนะครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่โรงงานที่เพิ่นจะรับซื้อนะครับผม โรงงานก็รับซื้อบ่เท่ากันบางหม่องเปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ซื้อเกินนะครับเกินสองบาทห้าสิบแล้วนะครับผม นะครับอ่า ก็เป็น ราคาโรงงานนะครับผมอ่าตอนนี้ก็คือปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับดีกว่าช่วง ต้นปีที่ผ่านมานะครับดีกว่าต้นปีที่ผ่านมาหลายนะครับผมปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมเพราะว่า ถ้าเริ่มต้นฤดูกาลปีหกเก้านะครับราคามันเนี่ย น่าจะทะลุเกินสองบาทกว่าอยู่แล้วนะครับผมตามร้านย่อยนะครับพี่น้องนะ ลัก วิเคราะห์นะครับแล้วก็กระแสราคามันนะครับกระแสราคามันที่ ตอนนี้นะครับหน้าตอนนี้ นะฮะ ทะลุเกิน สองบาทก็มีแล้วนะครับ มันก็ขึ้นต่อเนื่องนะครับขึ้นต่อเนื่องนะฮะแต่ช่วงนี้ก็ถอนยากแน่นะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้องเป็นช่วงหน้าฝนอ่าก็เริ่มเฮ็ดให้ การเขาให้เขาสวนยากแน่นะครับก็ ลำบากแน่จักหน่อยนะครับแต่ว่าราคามันก็เริ่มดีขึ้นเริ่มปรับโตขึ้นนะครับไข่กอช่วง ต้นปีนะฮะ ช่วงต้นปีนี่มีแต่ถอยลงถอยลงนะครับเริ่มเดือนธันวาอ่ามกรามาอ่าหกเจ็ดนะครับ ถอยลงเรื่อยๆครับถอยลงมาเรื่อยๆจนไปยั่งอยู่ อ่าเก้าสิบตังค์นะครับต่ำสุดเลยปีที่แล้วในเก้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งกิโลกรัม ผลพวงมาจากการนำเข้าจากประเทศเขมรนะครับอันดับแรกเลยนะครับอ่าเดี๋ยวนี้นี่มันปรับขึ้นก็คือนะครับผลพวงมาจากปิดด่านบ่ให้นำเข้าอ่ามันจากประเทศเขมรนะ ที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะครับผมถ้าปิดตายปิดด่านถาวรเลยนะครับผม ก็บ่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราคามันนะครับในประเทศเฮาคิดว่าราคามันจะดีโตสูงขึ้นกว่านี้นะครับผมแค่ผลประโยชน์แค่นะครับกลุ่มเดียวหรือว่าผู้ที่มีนะครับยศตำแหน่งที่สูงนะครับที่สั่งให้เปิดด่านปิดด่านก็ได้นี่แหละครับ มีผลประโยชน์ร่วม กับนอกประเทศ นะครับการนำเข้ามานะครับบ่ได้คิดคำนึงถึงว่าพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยนะฮะ ราคามันสิตกต่ำบ่ได้คิดถึงขอแต่ว่ากูได้มีผลประโยชน์หลายๆนะครับเข้ากระเป๋าเจ้าของนี่แหละครับมันเลยส่งผลเหตุให้ราคามันตกต่ำนะครับเข้าของการเกษตรนี่เอาเข้ามาทับกันราคาตกต่ำแน่นอนเพราะหยังเพราะว่ามันหลายมันล้นตลาดนะครับ อ่ามันบ้านเฮาก็แห้งถือลงบานกดราคาลงนะฮะไปนำเข้ามาในราคาที่ถือแล้วก็มากดมันราคามันในบ้านเฮานี่ลง นะฮะเนี่ย แค่ผลประโยชน์แค่บางกลุ่ม นะครับ แต่ว่าตอนตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับราคามันปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าจะปรับขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับพี่น้องบางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเกินนะครับมันรวมนะครับตามร้านย่อยทั่วไปหลายๆหม่องนะครับเกินทะลุสองบาทแล้วที่เพิ่นรับซื้อนะครับโรงแป้งก็ ซื้อในราคา เฉียดเฉียดสามบาทแล้วเพิ่นว่านะครับบางหม่องนะวัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ได้อยู่อ่าสองบาทหกสิบ เจ็ดสิบแล้วนะครับ บางบางโล่งนะครับบางโล่งแป้งนะครับที่เพิ่นวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับพี่น้องนะครับเพราะว่าในช่วงต้นปีนี่โอ้ยราคาต่ำแห้งนะครับราคาต่ำแห้งจนพี่จนน้องเฮาเนี่ยนะครับบ่สามารถจะถอนขายได้เลยถอนออกตอนไหนคือขาดทุนตอนนั้นนะครับผู้ที่หลงเหลือนะครับผู้ที่ขาดทุนไปในช่วงแรกก็เบิดล่ะนะครับผมแต่ว่าผู้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเพิ่นหาแนวหมุนทางอื่นนะครับเพิ่นก็เอาไว้ก็ราคาเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องก็ทยอยเริ่มถอนออกนะครับก็บ่ได้กำไรหลายดอกนะครับบางคนก็แทบจะบ่มีกำไรบางคนก็ขาดทุนคือกันแต่ว่าราคามันก็ไข่กว่านะครับต้นปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมานี่ต่ำสุดเลยนะครับบาทกว่าๆบาทนิดๆบาทอ่า บาทห้าตังค์สิบตันอ่าบาทห้าตังค์สิบตังค์จนถึงเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมตอนนี้คือนะครับอ่าต่ำสุดนี่เดี๋ยวนี้ตามร้านย่อยทั่วไปก็อยู่ประมาณบาทหกสิบนะครับ อ่าสูงสุดก็เกินสองบาทแล้วนะครับตามร้านย่อยมันร่วมนะครับที่ได้ข้อมูลจากพี่จากน้องเขานี่แหละนะครับที่เพิ่นเว้าเล่าสู่ฟังนะครับเพิ่นก็ส่งข่าวส่งข่าวนะครับกลุ่มพี่น้องที่เพิ่นติดตามนะครับกลุ่มไร่มันสวนมันเฮานี่แหละนะครับผมอ่ะก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผลการวิเคราะห์นะครับคิดว่าราคามันนะครับปีหกเก้านะบ่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับราคามันนะครับอ่าอย่างหน่อยๆนะครับบ่ต่ำกว่าสองบาทห้าสิบแน่นอนนะครับมาลุ้นกันว่ามันจะถึงสามบาทบ่คือปีก่อนๆที่ผ่านมาปีก่อนๆที่ผ่านมานี่อ่าร้านย่อยทั่วไปเพิ่นซื้อสามบาทห้าสิบเพิ่นยังสามารถซื้อได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันมันขาดแคลนนะครับแล้วก็ อ่าความต้องการของตลาดโลกนี่สูงนะครับบานี้ปีนี้นะครับส่งผลนะครับส่งผลมาจากการปิดด่านนำเข้ามันจากประเทศเขมรนี่แหละบ่ให้นำเข้ามาเลยนะครับคิดว่าราคามันนี่ทะลุเกินสามบาทแน่นอนครับ ถ้าเพิ่นบ่นำเข้ามานะครับอ่าถ้าปิดด่านถาวรเลยนะครับสิ่งที่บ่เป็นตาเอาเข้ามากะ บ่สมควรที่เปิดด่านรับเข้ามานะครับเพราะว่ามันในบ้านเฮาเนี่ย จังไดก็ต้องขายออกไปซะก่อนนะครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้ราคาสูงๆแม่นบ่นะฮะบ่แม่นว่ามันทั้งเฮาเนี่ยกำลังเริ่มถอนออกถอนออกไปนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับหรือว่าประเทศที่อ่า ที่เคยเฮ็ดค้าขายนำกันเนี่ยนะครับไปนำเข้ามาในช่วงที่มันผลผลิตออกหลาย นะครับมันก็เลยมาทับราคากันเฮ็ดให้ราคามันตกต่ำลงในช่วงนี้เห็นบ่พี่น้องกำลังปรับตัวสูงขึ้นปิดด่านบ่ให้นำเข้ามาเลยนะครับ ราคามันเริ่มดีขึ้น นะ มันมีสิทธิ์ลุ้นนะครับมีสิทธิ์ลุ้นกันว่าราคามัน อ่าปีหกเก้าเนี่ย มาลุ้นกันว่ามันจะ ทะลุเกินสามบาทบ่นะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับสองบาทห้าสิบบ่ บ่น่าจะต่ำกว่าสองบาทห้าสิบนะครับที่แน่ๆนะครับอ่าเพราะว่ามันนะครับพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ลด การเฮ็ดไร่ลงเด้ หันไปเฮ็ดแนวอื่นเด้ นะ มันมันเลยน้อยลงบาดนี้นะครับราคามันมันสิดีโสสูงขึ้น นะฮะ พี่น้องบางท่านก็หันไปปลูกนั่นปลูกนี่หลายนะครับบ่ได้คือต่อกับมันเห็นราคามันตกต่ำแห้งเหลือ อ่าบาทกว่าๆเหลือเก้าสิบสตางค์เพิ่นก็ท้อแท้ใจกันนะครับบางคนก็ปลูกบางคนก็ อ่าบ่ปลูกเลิกปลูกไปเลยนะครับ นี่แหละ มันจะเฮ็ดให้มันนี่บ่เพียงพอในการส่งออกแต่นะครับราคามันจะดีโตสูงขึ้นนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นครับมาลุ้นกันนะว่าราคามันปีหกเก้านี่จะทะลุเกินสามบาทบ่ต่อกิโลกรัมเป็นมันรวมตามร้านย่อยทั่วไปที่เพิ่นรับซื้อนะครับแต่ว่าโรงแป้งบ่ต้องห่วงเลยนะครับทะลุเกินสี่บาทแน่นอนนะครับถ้าราคาร้านย่อยซื้อสามบาทกว่าๆนี่นะครับอ่าโรงแป้งนี่ถ้าวัดแป้งได้นี่เกินทะลุรุ่นใส่ห้าบาทพุ่นละนะครับ อ่าปีก่อนๆนี่ก็รุ่นทะลุใส่ห้าบาทคือกันพี่น้องบางท่านเพิ่นเอาไปขายในช่วงที่ราคาแพงๆเพิ่นเอาไปวัดแป้งเพิ่นก็ได้อยู่สี่บาทกว่าเกือบห้าบาทเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกเนาะนะครับก็ดีใจนำในช่วงนั้นนะครับมาบาทตกมาปีที่ถัดมาปุ๊บเนี่ยราคามันต่ำแห้งบาทนี่นะครับผลพวงมาจากการนำเข้าจากประเทศเขมรนี่แหละนะครับตัวที่ไม่มีปัญหานี่แหละนะครับผมบาทนี้ปิดด่านเริ่มปิดด่านปุ๊บราคามันเริ่มขึ้นปรับขึ้นอัตโนมัติเลยบาทนะครับจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับช่วง ถ้าปิดด่านไปจน ปีหกเก้าบ่นำเข้ามาราคามันเฮาทะลุเกินสามบาทแน่นอนนะครับตามร้านย่อยมันรวมทั่วไปนะครับพี่น้องอ่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับมื้อนี้ก็มาวิเคราะห์เกี่ยวกับราคามันแนวโน้มนะครับปีหกเก้าราคามันอ่ะน่าจะทะลุเกินสามบาทนะครับ มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ